กรณีของเพจสายไหมต้องรอดได้โพสต์คลิปสอบถามพระได้รับความเดือดร้อนจากเสียงของสถานบันเทิงที่อยู่ติดกับวัดค่ะกลางเมืองอุดรธานีจนทำให้พระสงฆ์จำวัดไม่ได้ตื่นบิณฑบาตกันแทบไม่ไหว ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองช่วยพระและชาวบ้านด้วยค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่กุฏิหลวงปู่วิทูลสุมมโนอายุ แปดสิบ ปีค่ะพระลูกวัดโพธิวรารามซึ่งเป็นกุฏิสองชั้นอยู่หลังวัดห่างจากสถานบันเทิงประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ โดยหลวงปู่วิทูลนะคะบอกว่าอาศัยอยู่ที่กุฏินี้มา เจ็ด ปีค่ะนอนอยู่ที่ชั้นล่างตอนกลางคืนต้องทนฟังเสียงเพลงจากสถานบันเทิงที่เสียงดังจนกระจกหน้าต่างสั่นทำให้สวดมนต์นั่งสมาธิไม่ได้นอนไม่ได้จนตื่นสายไปบิณฑบาตไม่ทัน ก็อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะมาตรวจสอบถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากให้ย้ายสถานบันเทิงออกไปหรือถ้าย้ายไม่ได้ก็ให้ลดเสียงลงค่ะ ขณะที่ทางด้านของชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้วัดและหลังบ้านนะคะติดรั้วกับสถานบันเทิงก็เปิดเผยว่าเดือดร้อนค่ะเพราะว่าเสียงเพลงที่ดังจนหลังคาสะเทือนเสียงจะเริ่มดังตั้งแต่ช่วงเวลาสองทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนก็อยากให้เบาเสียงลงนะคะเข้าใจว่าเป็นการทำมาหากินอยากให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบสถานบันเทิงนะคะพบว่าเป็นการเช่าพื้นที่โดยมีสถานบริการขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะเปิดบริการนักท่องเที่ยวกลางคืนจำนวนหลายร้านแต่ก็พบร้านที่เล่นดนตรีสดซึ่งเป็นร้านขนาดใหญ่สองร้านค่ะร้านดังกล่าวค่ะอยู่ห่างจากกำแพงวัดและโรงเรียนประถมศึกษาเพียง ห้าสิบ เมตรและห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สามร้อย เมตรค่ะ ด้านนายชาตรีสองศรีผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุดรธานีค่ะเปิดเผยว่าหลังจากทราบเรื่องก็ได้ลงมาสอบถามความเดือดร้อนของพระและชาวบ้านนะคะพร้อมกับรับปากค่ะว่าจะแก้ไขความเดือดร้อนให้ด้วยการแจ้งให้ทางร้านนั้นลดเสียงลงตามขั้นตอนหากฝ่าฝืนก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
นี้ก็ได้รับ ความเดือดร้อนเหมือนกันนะครับ ก็จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ครับครับ
อ่ามันก็มีและแก้ไขได้
ครับ
โอ้ บุคคลก่อนนะโอ้กันเยอะที่เกิน
ครับ
มาแล้วล่ะเพิ่งจะมามาครั้งนี้เนาะ อีกสักปีมาแล้ว มันหยุดโควิดไปประมาณเกือบสาม